ไอ้107เนี่ยมาดามเห็นในเพจเหมือนกัน107มันคืออะไร
ช่องทางเดิน 107อ่ะ
ช่องทางเดิน
ตรงนู้นตรงประตูออนตรงประตู โอเค โอเคพอเป๊ะอย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยนะ อย่าเพิ่งปล่อยปล่อยได้เลยปล่อยได้เลย
ก็คืออันนี้ใช่ไหมคะช่องทางเดินนะคะมาดาม 107
ใช่ ทีเนี้ยช่องทางเดินใช่ปะ คือบ้านนี้ผู้หญิงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นช่องทางเดิน107ที่มาดามเมื่อกี้มาดามบอกว่าประตูไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าเป็นบ้านเสือหรือบ้านมังกรช่องทางเดิน107เป็นตัวกำหนดตอนนี้ผู้หญิงเก่งละนอกบ้านภายในบ้านใครเป็นคนดูแลก็ต้องเราอีกถูกป่ะเพราะฉะนั้นเดินเข้ามานะคะเดินเข้ามาเบี่ยงซ้ายเป็นตำแหน่งมังกรเดินเข้ามาเบี่ยงขวาตำแหน่งเสือคือเราเพราะฉะนั้นช่องทางเดิน107อยู่ตรงนี้ถามว่าบ้านเราทำได้ไหมทำได้เลยเพราะระยะห่าง4เมตรพอดี
อืม
เพราะฉะนั้นบ้านที่ทำได้ก็คือจะต้องมีระยะห่าง4เมตรจากประตูหน้าบ้านถึงช่องทางเดิน107เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเว้นเลย107เนี่ยแค่นี้ ตรงนี้เป็นโซฟา
อ๋อ
ลุกมาปุ๊บก็เดินผ่านช่องนี้แล้วก็ไปห้องทานข้าว
อ๋อ ก็คือตรงนี้โซฟาแล้วเราก็เดินตรงนี้ได้ก็ตรงนี้
ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสลมมันมาปุ๊บ มันกระแทกแล้วก็เบี่ยงถ้าพวกคุณไม่มีลมก็เข้าไปแล้วก็ออกไปเลยมันก็จะเข้ามาไวแล้วก็ออกไปไว เพราะฉะนั้นลมตัวนี้จะต้องหมุนเวียนในตัวบ้านของเราให้ได้นานที่สุด เพราะฉะนั้นช่องทางเดิน107บ้านหลังนี้ควรทำเพราะ ทำแล้วสวยไหมตอบโจทย์การใช้งาน